อาจารย์โชติวิทย์ธรรมสุจิตครับ
นี่นะครับ ท่านผอโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันนะทุกคน
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สมเกียรติวรรณเฉลิมค่ะ
เรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมผู้ช่วยศาส
นี่นะครับป่าชาววลิตสูงใหญ่ของเรานะฮะผอโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรนะฮะที่ทุกๆคนรักนะฮะ
และขอเรียนเชิญ
ไม่ได้เป็นแค่อาจารย์เท่านั้นนะฮะแต่ว่าเป็นป๋าที่เด็กๆ แล้วก็ศิษย์เก่ารักนะฮะ
ยุพดียศวริศกุลค่ะ
และท่านสุดท้ายนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์